วันนี้จะมาป้อนอาหารนกนะคะ
ไหนอาหารนก
แต่มันกลิ่นหอมเหมือนข้าวเลยนะคะ มันกลิ่นเหมือนข้าวเลย
ไป let's go
แต่รู้ไหม ว่าถ้าใส่ตรงมือมันก็มากินนะ
ไหนเราจะให้ตรงไหนคะ
จะให้ตรงนี้ค่ะ
ตรงนี้เหรอคะ
ใช่ค่ะ แม่คะมันเคยมากดและมันก็เคยกินหนู มันแล้วมันก็เคยกินอ่ะ หนูจำได้
โปรยไปข้างนอกไหมคะ
โอ้ยค่ะ
พอแล้ว มานี่ ไหนจะมีนกมากินไหมเอ่ย หรือเราต้องให้ที่โรงรถหรือเปล่าลูก
ฮะ
ลองให้ที่โรงรถไหม เผื่อมันบินมากิน อืม ตรงนี้เลย โปรยไปเยอะๆเลยค่ะ อืม มันจะได้เห็นนะ โปรยไปเยอะๆ จุดเดียวกันไหม
ไม่
ไม่ เทลงไปเลยไหมคะ
ฮะ
เสร็จแล้วเราก็ค่อยมาเฝ้าดูว่านกมาไหม เทลงไปเลยไหม
ฮะ
เทลงไปเลยไหม
อืม
ไหนรอนกมันมาก่อน มารอดูว่านกจะมาไหม มารอดูกันนะคะว่าจะมีนกมากินหรือเปล่า
เหมือนมันจะไม่มาเราเปลี่ยนที่กันดีกว่า
มันมาอยู่กันตรงนี้ เราลองมาโยนตรงนี้กันดีกว่าลูก เพราะตรงนี้นกมันนกมันอยู่อะลูก
แล้วมันอยู่ไหนอ่ะ
แม่ช่วยมา ไปยืนตรงนั้น ตรงชิงช้าค่ะ ตรงนี้เลย
นกอยู่ตรงนั้นอ่ะ
วางตรงมัน วางตรงทางเดินก็ได้ลูก ตรงนี้ค่ะ หินหินหินนี่ลูก หินตรงนี้ค่ะ วางตรงหินนี้ก็ได้ค่ะ เออ มันจะได้เห็นนะ วางไปเยอะๆเลยลูก
เทเลยเหรอ
ค่ะ เทเลย มันจะได้มาเห็นแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันว่ามันมาไหม นี่โอเค ไป เราเข้าไปดูข้างในค่ะ
แต่เราจะเห็นได้ไง
อืม เราเข้าบ้านกัน
แต่ต้นไม้มันบังอยู่อ่ะ
ไป มันเห็นอยู่แล้วลูก มันน่าจะเห็นนะ
แต่ถ้าเรายืนตรงนี้อ่ะ
เราต้องไปหลบก่อนค่ะ
ไม่
เพราะว่านกตรงนี้มันไม่ใช่นกที่เราไปที่สวนที่มันจะบินมากินนะลูก
ไม่ใช่นะ
หลบกันก่อน
แม่หนูรู้แล้วที่หนูไป เมกามันมีนกแล้วมันก็เคยมาบินเกาะหนู อืม อะไรเอ่ย
ไหนเราเฝ้ารอ เฝ้ารอว่านกจะมาไหม เราเฝ้ารอ
โอเค อืม
เราก็เฝ้ารอต่อไป
ไม่เห็นเลย
อืม
แค่นี้ก็เห็นไม่ไม่เห็น อืม
หืม
เฝ้ารอ
เฝ้ารอ
เฝ้ารอเนาะ
เฝ้ารอนก
อืม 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 ทำไมนกมันไม่มาสักที รอนานจนมืด รอนานจนฟ้ามืดใช่ไหม
เดี๋ยวมันก็คงจะมาเนาะ
เล่นรอดีกว่า
ไม่มีนกสักตัวเลย ไปไหนกันหมดนะ
เฝ้ารอว่านกกับผีเสื้อจะมาหรือเปล่า แม่บอก หนูอยากนั่งตรงนี้ค่ะ
รอกันนานแล้วยังไม่มีนกมาสักตัวเลยค่ะ มาแล้ว แล้วมันจะเห็นไหม
มันจะได้ยินเสียงหนูไหม
มันจะลงมาไหมเนี่ย มันจะลงมากินไหม
นกมัน ไม่อะ
มันบินลงไปแล้ว มันขึ้นมา
อีกอันหนึ่ง มันไม่อยาก มันไม่อยากมากินอ่ะ มันไม่อยากมากิน แม่ค่ะมันไม่อยากมากินเลยอย่างผีเสื้อก็ไม่มากิน จะเฝ้าดูตรงนี้แต่แม่จะเฝ้าดู หนูจะเฝ้าดูผีเสื้อและคุณแม่ก็จะเฝ้าดูอะไรคะ
แม่ก็จะนั่งเฝ้ากับมี่นี่แหละค่ะ
ไม่หนูแค่จะบอกว่าแม่จะนั่งแม่จะนั่งเฝ้า
นกค่ะ
นกเหรอคะแต่หนูจะนั่งเฝ้าผีเสื้อ
อันนี้อะไรอะคะอันเนี้ย
ดิน
ดิน ดินอะไรเอ่ย
ดินเค็ม
ดินเค็ม โป่งดิน
ขอนอน ขอนอนแป๊บหนึ่ง
เขานอนแล้ว หลับรอเหรอคะ
ใช่ค่ะ ติ
มันมาแล้วมันมาแล้ว
ติกรคืออะไรอ่ะ
มันมาแล้ว ไหนมันบินไปไหนลูก นั่นไงเปมี่มันอยู่ตรงนั้นเอง เห็นไหม หรือมันไม่ชอบอาหารอันนี้นะ
อืม
ต้องเปลี่ยนใหม่หรือเปล่า
ทำไมอ่ะ
นี่ไปไหนแล้วอ่ะ มันเห็นเรามาหรือเปล่า มันก็เลยไม่มา อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยมีน้องมาแล้ว แต่ว่านก อันนี้ใช่นกพิราบหรือเปล่าอะคะลูกขา พิราบมากินไหมเนี่ย มีนกตัวเล็กตัวนึงด้วย
อืม
มาแล้วมาแล้ว มันมากินแล้วไหม
แม่ห้าม
ค่อยๆเดินมา
แม่ห้ามพูด
ตุดุงตุดุงตุดุง
แม่ห้ามพูดด้วย
มันไม่ได้ยินลูกเพราะว่าแม่ปิดประตูไว้แล้วค่ะ
แม่ห้ามแม่ห้าม
ตุดุง ไหนเดินมากินยัง ค่อยๆค่อยๆ ผ่านไปหนึ่งนาที มันก็ยังไม่เดินมากินอีก เดินดูรอบๆรอบๆมันกลับมากินหนอนแทนนะมี่
อะไรอ่ะ
นี่ค่ะ มันมากินหนอน มันไม่กินอาหารนกกะที มันไม่กินหนอนรอบๆหญ้า แก้ว ไม่กินอาหารนก แม่ว่าสงสัยต้องซื้อดอกไม้
ทำไมมันจ้ำป่วยแล้วก็เป็นอ่ะ ในที่สุดเราก็มา กิน
แล้วเย้
แล้วเย้
ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งด้วยนะคะ